เธออยู่กับฉันก่อนนะ เธออยู่กับฉันก่อนนะ เธอได้บ้านใหม่แล้วนะ เธอรู้ตัวแล้วยัง เธอเป็นเด็กตรังแล้วนะ สวัสดีค่ะ ช่อง Sontaya paluy นะคะ วันนี้พามาดู ไก่สีกระดำจ้า นี่เลยค่ะ นี่ ดูหน้าตาเจ้าของกันก่อนนะคะนี่ค่ะ
สวัสดีครับ
นี่ค่ะ อันนี้ได้มาจากไหนคะเนี่ย
ได้มาจากพี่จากภูเก็ตไก่แจ้สวยงามนะครับแบ่งปันมา
อ๋อ อันนี้สวดทรงยังไงบ้างคะ
สีกระดำตรงนี้ เป็นขาสั้นนะครับขาสั้นตอนนี้ยังเป็น ลูกพร้อมผสมนะครับพร้อมทำพันธุ์ต่อ เม็ดสีอะไรก็สวยงามดีครับ
พอได้ใช่ไหมคะตัวนี้
ใช่ครับทำพ่อพันธุ์
นี่ทรงนะคะ นี
แม่พันธุ์ไป่แล้วครับ
ยังไม่คุ้นที่นะคะ นี่ค่ะ ยังไม่คุ้นที่นะคะ
เพิ่งมาถึง
นี่เพิ่งมาถึงนะคะ นี่ <laughs> หนูแม่พันธุ์เดินไปแล้วค่ะ แม่พันธุ์เดินไปแล้วค่ะ โน่น เดี๋ยวแอบไปถ่ายนางนิดนึงนะคะ แม่ ให้คุ้นที่กันนิดนึงนะคะ นี่เอามาทำพันธุ์นะคะ นี่ค่ะ
เค
นี่ นี่ อันนี้เขาให้มานะคะอีกตัวหนึ่งขามันไม่ค่อยดีค่ะ นี่ เน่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  เป็นไก่แจ้จากภูเก็ตนะคะ เรามาดูไก่แจ้จากภูเก็ตนะคะ <laughs> เอ็นดูตัวนี้เอ็นดูมาก อันนี้เลี้ยงไว้ดูเล่นๆนะคะ สงสารนางนะนางขากระโปกกระเพกมานะคะ นี่
ชื่อโปกเปกรู้สึกว่า
ชื่อโปกเพกใช่ไหม
ก็ตั้งชื่อมาก่อน
<laughs> อันนี้ตัวนี้เอ็นดูมาก อ่ะ นี่เธอมาแล้วเหรอ เธอมานี่แล้ว นี่ สีนางสวยนะคะ นี่ค่ะ
โฟมเหมาะกับสัมพันธ์นะ
อะไรนะ
โฟมเหมาะกับการทำพันธุ์
อ๋อ ฟอร์มเหมาะกับการทำพันธุ์นะคะ นี่ค่ะ
มะนาวร่วง
อันนี้แดดร้อนนิดนึงนะคะ เดี๋ยวให้นางกินหินกินทรายแป๊บหนึ่งนะคะ นี่ แม่พันธุ์ของเรา
จะอัปเดตเรื่อยๆนะครับถ้าว่ามีลูกอะไรออกมาลูกสีไหนจะอัปเดตเรื่อยๆ
ถ้าได้ลูกมาแล้วเดี๋ยวจะอัปเดตให้นะคะ นี่ไอ้นี้ไอ้ดูพ่อพันธุ์แม่พันธุ์กันก่อนนะคะ สีสวยนะคะ นี่ คนละสีกับที่เราได้มาครั้งก่อนนะเธอ
ใช่ครับ
เออ
นี่เม็ดสีชัดเจนกว่า
อันนี้เม็ดสีชัดเจนกว่านะคะ สวยไหมคะเนี่ย นี่เดินมาอวดแล้วค่ะ เดินมาอวดแล้วค่ะ นี่ค่ะ ตัวนี้แต่งหางมาแล้วนะคะ นี่จะไปอีกแล้ว จะไปอีกแล้ว จะไปอีกแล้ว ไม่ให้ถ่ายเลยนะคะ อ่ะ นี่ค่ะ กินหินกินทรายอยู่นะคะ นี่ วันนี้เรามาอวดกระดำตัวใหม่กันนะคะ ขอบคุณมากนะคะ ที่ติดตามรับชมรับฟัง แล้วเดี๋ยวมีลูกแบ่งปันยังไง เดี๋ยวจะลงมาในคลิปนะคะ อันนี้ขอเลี้ยงดูก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย